เถิงเซียว อย่า เถิงเฉิงเป็นเด็กดีนะ อย่าร้องนะอย่าร้อง เดี๋ยวแม่อุ้มนะ นี่ฉันทำอะไรกันแน่เนี่ย เด็กๆยังอยู่ข้างๆอยู่เลยนะ ฉันจะทำอะไรกับเถิงเซียวได้ยังไงกัน
คราวหน้าจะต้องหาที่ที่เด็กๆไม่อยู่ซะแล้ว ยินจู แล้วเถิงอันล่ะ
ก่อนที่ข้าจะออกไป ข้าได้พาเขาไปอยู่กับเลแล้ว เพราะยังไงก็ไม่สามารถพาเถิงอันออกไปได้อยู่แล้ว ถ้าเขาอยู่บ้านก็ไม่มีใครดูแล ดังนั้นเจ้าอย่าลืมไปรับเขากลับมาด้วยล่ะ
ยินจู เจ้าแน่ใจแล้วนะ ว่าจะให้เลพาเถิงอันไป
ข้าก็ไม่อยากให้เถิงอันไปจากพวกเราเหมือนกัน แต่ถ้าเขาอยู่ในเผ่าต่อไป เขาก็จะซ่อนตัวไปตลอดชีวิต และเนื่องจากเถิงอันไม่ปรากฏตัว บางคนก็เริ่มสงสัยแล้ว วันนี้ตอนที่ข้าพาเด็กๆออกไปข้างนอก จีน่านาง เรื่องทั้งหมดก็เป็นแบบนี้แล้วนะ ตอนนี้ในเผ่าของเรามีคนเป็นจำนวนมาก ความคิดเห็นก็แตกต่างกัน ถ้าหากจีน่าใช้ประโยชน์จากสถานการณ์นี้ ข้าเกรงว่าเถิงอันจะตกอยู่ในอันตรายจริงๆ
ยินจูเจ้าไม่ต้องห่วงนะ ข้ากับพวกเสี่ยวโน่จะจัดการเรื่องนี้เอง คุณหนู ข้ากลับมาแล้ว
หลิวเฟิงเจ้ากลับมาแล้วเหรอ ได้ข่าวของยินจูบ้างไหม
คนในเผ่าต้าเจ๋อยกย่องยินจูเป็นอย่างมาก เนื่องจากยินจูสามารถระบุสายพันธุ์ต่างๆได้อย่างมากมาย ค้นหาอาหารใหม่ๆ เรียนทอผ้าทำเครื่องปั้นดินเผา ปลูกพืชและอื่นๆอีกมากมาย จริงด้วยนะ กำแพงเมืองที่ท่านชื่นชมในตอนที่เรามาถึงนั้น ว่ากันว่าสร้างขึ้นภายใต้การนำของยินจู
เผ่าเล็กๆแบบนี้มีผู้หญิงที่โดดเด่นขนาดนี้ด้วยเหรอเนี่ย
คุณหนู ท่านมีฐานะสูงส่ง และมีนักรบมากมายที่ท่านต้องการ ทำไมท่านถึงยังเอาแต่คิดถึงท่านเถิงเซียวอยู่ตลอด ถึงกับต้องเดินทางข้ามภูเขาข้ามแม่น้ำเพื่อมาช่วยเขาหลังจากที่เขาหนีออกจากบ้าน แต่เขากลับลืมท่านไปเสียแล้ว คุณหนู ข้าคิดว่าเขาไม่คู่ควรกับท่านเลยแม้แต่น้อย
หุบปากไปเลยนะ หลิวเฟิง อย่าว่าร้ายท่านพี่เถิงเซียวนะ
ต้องขออภัยด้วยขอรับคุณหนู
ครั้งหน้าห้ามมีแบบนี้อีก
จริงๆ แล้วถ้าคุณหนูอยากได้เถิงเซียวจริงๆ ก็ไม่จำเป็นต้องไปแย่งกับผู้หญิงคนนั้น จะดีกว่าหากปล่อยให้ทหารที่ประจำการอยู่นอกเมือง พาเขากลับไปยังเมืองราชาอสูรและคุมขังเขาไว้
ไม่มีทาง ข้าอยากพิสูจน์ให้พี่เถิงเซียวเห็นว่าข้าเก่งกว่ายินจูมาก เขาจะต้องตกหลุมรักข้าอย่างแน่นอน
แล้วถ้าหากว่าเขายังไม่ยอมกลับไปกับท่านล่ะ
ข้าจะไม่มีวันพ่ายแพ้แน่ วันต่อมา ทุกคนกำลังมุงดูอะไรกันอยู่นะ เป็นกลิ่นที่คุ้นเคยจังเลยนะ มาจากอะไรกันนะ
หอมจังเลยนะ
คุณหนูลู่หลานเนี่ย สมกับเป็นคนของเมืองราชาอสูรเลยนะ สามารถทำอาหารจากของแปลกๆได้ด้วย คุณหนูลู่หลานนี่คืออะไรเหรอคะ ก็แค่ทำอาหารใหม่ๆก็พอแล้วไม่ใช่เหรอ ยินจู ถ้าเจ้าทำได้ ข้าก็ทำได้เหมือนกัน ผลไม้ดินเผา นี่คือพืชที่มีเฉพาะในเมืองราชาอสูรเท่านั้น ใช้เวลาบ่ม2-3 เดือน ให้ผลผลิตสูง และเก็บรักษาง่าย ไม่เพียงแต่อร่อยเท่านั้น แต่ยังทำให้อิ่มด้วย ถ้าหากว่ามีมันไว้แล้วก็ เจ้าจะไม่หิวในฤดูหนาวแน่ๆ นี่มันฝรั่งนี่นา มันคือมันฝรั่งที่สามารถใช้เป็นอาหารหลักได้